แต่ก่อนจะไปดูเขาเล่นเกมนะคะ เขาขอแนะนำร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพชรหรือ EVO ตัวละคร map Anime Adventure หรือ map Blox Fruits อีกทั้งยังมีไก่เพชรและไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบความเสี่ยงนะคะ มีโซนเสี่ยงดวงสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีgift card Roblox ขายอีกนะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้ดีมาก ฮัลโหลสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมาอยู่กันในเกม Anime Adventure อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ที่อัปเดต 12.5 อยู่เนาะยังไม่ได้หนีไปไหน และวันนี้นะคะเขาจะมาทำการรีวิวตัวละครที่ได้จากการลง raid นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่โอกาส drop น้อยมากๆ อีกทั้งยังเป็นตัวละครที่เขาไม่คิดว่ามันจะเข้าแต่มันก็เข้ามาด้วยนั่นคือเจ้าตัวละครนี้เลย ก็คือเจ้าตัวดาคีนะคะ หรือว่าน้องสาวของกิวทาโร่นั่นเองเพิ่งพูดไปคลิปที่แล้วเองนะคะ ว่าทำไมเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่เข้าพอดูดีๆ เอ้าตัวนี้เข้านะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าในตู้กาชานะคะ เป็นตัวละครที่ได้จากการลง raid เท่านั้นเนาะถึงจะสามารถได้เจ้าตัวนี้มา เจ้าตัวนี้นะคะ มีการโจมตีเป็นแบบ physical นะคะ หรือว่าการโจมตีแบบกายภาพนั่นเอง ถ้าจะ evo นะคะ ต้องฆ่ามอนหรือว่าเก็บคิวนะคะ ให้ได้ 7,500 ตัวก่อนถึงจะสามารถ evo ได้ รู้สึกว่า 3 ตัวที่เข้ามาใน 12.5 เนี่ยจะเป็นตัวตีกายภาพหมดเลยเนาะ ไม่มีตัวตีเป็นแบบตัวเวทนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ใช้ของอะไรในการ evo บ้าง นี่ก็จะเป็นของที่ต้องใช้ในการ evo เจ้าตัวดาคีทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นการเก็บ Starfruit ธรรมดาเลย แล้วก็จะมีการเก็บของ evo โดยเฉพาะของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือ Demon Obi นะคะ ก็คือเราลง raid นะคะ แล้วก็เก็บเหมือนสะสมแต้มนะคะ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านขาย raid ตรงข้างหน้านะ เดี๋ยวเขาจะพาไปดูนะคะ ถ้า evo แล้วนะคะ เจ้าตัวนี้จะบวกเพิ่มคือ 40% Attack แล้วก็บวก Egg Layer Obi Slash นะคะ โอเค เดี๋ยวเขาว่าเขาน่าจะมีแต้มพอที่จะซื้อของที่ต้องใช้ในการ evo แล้วนะคะ ทุกคน แต้มครบแล้วจริงๆด้วยที่สามารถซื้อของที่ต้อง evo เจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีพอที่จะซื้อทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ย เออ น่าใช่ ก็คือมีพอที่จะซื้อทุกอันเลย เออ เดี๋ยวก่อนที่จะไปซื้อนะคะ แต่ก่อนที่จะไปซื้อนะคะ เดี๋ยวเขาจะแนะนำอะไรบางอย่าง ทุกคนเห็นทีมข้างล่างเขาใช่ไหมเนี่ยที่จะมีเมทัลไนท์ทีมนี้นะคะ เป็นทีมที่เขาใช้ในการลง raid นะคะ แต่ว่าเขาไม่ลงคนเดียวนะคะ เขาลงกับเพื่อนเนาะ ซึ่งตัวดาคีเนี่ยเขาได้มาจาก raid ที่ 5 นะคะ ไม่ใช่สิ เขาได้มาจากด่านที่ 5 นี่ก็จะเป็น raid นะคะ ที่จะได้ตัวดาคีมาก็จะมี 1 2 3 4 5 ซึ่ง raid แต่ละอันเนี่ยโอกาส drop เจ้าตัวดาคีนะคะ ก็จะต่างกัน อย่างเช่นอันนี้ อย่างนี้นะคะ ก็สามารถลงได้ไม่จำกัดเนาะ แล้วก็โอกาส drop เจ้าดาคีเนี่ยคือแค่ 1%เอง ส่วนอันสุดท้ายนะคะ คือลงได้แค่ 3 ครั้งต่อวัน แล้วก็โอกาส drop 3%เลยถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ลงที่อ้าวก็ลงที่นี้เลยนะคะ Entertainment District นะคะเดี๋ยวเรากดซื้อกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนพร้อมกับการไป evo เจ้าตัวดาคินะคะ คลิปนี้เสียงเขาอาจจะอู้อู้อีอีหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาป่วยนะคะ ไม่ใช่ป่วยสิแบบเป็นหวัดนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมของที่ต้องใช้ในการ evo เจ้าตัวดาคิของเขาก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เก็บ Starfruit ครบแล้วทุกอย่าง blah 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 ครบหมดแล้วพร้อมกับการ evo ก็เดี๋ยวกด evo กันเลยดีกว่า คะแนน evo เสร็จเรียบร้อยมีวงเล็บว่า Obi ด้วยเป็นตัว limited นะคะทุกคน ถ้า rate นี้หายไปเจ้าตัวนี้ก็ไม่สามารถหาได้แล้วเนาะ ตอนนี้เหมือนเจ้าตัวดาคิเขายังไม่ครบ 100 นะคะ เดี๋ยวเขาก็อัพให้มันครบ 100 ก่อนดีกว่า ก็คือเขาพยายามใส่ของไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ครบ 100 เวลเนาะได้แค่ 95 ก็เอา 95 ไปก่อนละกัน เดี๋ยวเขาจะลองเอาไปเล่นให้เพื่อนดูนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้คะเวลาไปอยู่ในด่านหรือว่าเล่นด่านนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวขอจัดทีมใหม่แป๊บนึงคนหลังจากที่เราทำการวางตัวมาสักแป๊บนึงเนี่ยเจ้าตัวดาคินะคะ ใช้เงินในการวางครั้งแรกเนี่ย 1,450 เยน พลังโจมตีเริ่มต้นของเวล 97 ที่ EVO แล้วนะคะ อยู่ที่ 6,084 ระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 5.7 และระยะการโจมตีอยู่ที่ 20.5 พออัพขั้นต่อไปเนี่ยเจ้าตัวดาคินะคะ พลังโจมตีจาก 6,000 เนี่ยจะเพิ่มเป็น 8,112 แล้วก็ระยะเวลา cooldown ไม่ลด แล้วก็ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 22.5 เนาะ ก็คือเขาวางเมทัลไนท์ไว้ตรงนู้นนะคะ ตัวหนึ่งแบบว่าให้ช่วยเจ้าตัวดาคีนะ แต่ว่าก็คือเคลียร์คีหมดเลย คีไม่เดินมาตรงนี้เลยทุกคนแล้วจะเห็นได้ยังไง ก็คือรูปแบบการโจมตีตอนนี้นะคะ จะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ใช้ผ้าโอบิฟันนะคะ แต่เขาต้องวางเมทัลไนท์ช่วยจริงๆนะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวดาคีตัวเดียวเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะคะพออัพขั้นต่อไปนะคะ จะบวกเพิ่มคือ Piring Obi นะคะ แล้วก็พลังการโจมตีจาก 8,112 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 16,224 นะคะ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ ระยะเวลา cooldown ไม่ลดแล้วก็ระยะการโจมตียังเพิ่มขึ้นอีกจาก 22.5 เป็น 23.5 นะคะ รูปแบบการโจมตีตอนนี้นะคะ จะเป็นการที่กระโดดแล้วก็ใช้ผ้าโอบีนะคะ แทงไปที่พื้น เดี๋ยวเราลองมาดูในมุมมองของตัวละครดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ เนี่ยเขาไม่ได้อวยนะคะ ทุกคนแต่ว่าคือ 2.5 เนี่ยเขาปั้นตัวโมเดลมาได้ดีมากจริงๆอ่ะปั้นเก็บรายละเอียดของดาบพิฆาตอสูรน่ะได้แบบเกือบทุกอย่างอ่ะแต่ว่ามาในรูปแบบเกม Roblox หรือว่าเกม Anime Adventure นะคะ ประทับใจมากๆกับการปั้นโมเดลใน 12.5 นี้ การโจมตีก็จะเป็นการกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ผ้าโอบินะคะ แทงไปที่พื้นเนาะ ตอนนี้นะคะ พลังการโจมตีนะคะ ถ้าอัพขั้นต่อไปจาก 16,224 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 2281 ระยะเวลา cooldown ลดลงนะคะ จาก 5.7 เหลือ 5.2 ระยะการโจมตียังเพิ่มขึ้นอีกจาก 23.5 เป็น 25.6 นะคะทุกคน ตอนนี้เขาอยู่เวลที่ 4 นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยพลังของเจ้าตัวดาคิเนี่ยอยู่ที่ 23,661 ถ้าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 27,041 นะคะ ระยะเวลา cooldown ไม่ลด ระยะการโจมตีก็ยังเพิ่มขึ้นอีกเป็น 28.7 เนาะ และจะบวกเพิ่มมาคือ Obi Pursuit นะคะ ใช้ตังในการอัพเนี่ย 6,500 พออัพถึงตรงนี้นะคะทุกคน รูปแบบการโจมตีของเจ้าตัวดาคิเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากการที่กระโดดแล้วก็ใช้ผ้าโอบิแทงไปที่พื้นนะคะ จะเป็นการแทงผ้าโอบิขึ้นมาจากที่พื้นแทนนะคะ เหมือนในอนิเมะเลยทุกคน ถ้าใครติดตามอนิเมะก็น่าจะรู้นะคะว่าการโจมตีแบบนี้เนี่ยเป็นการโจมตีแบบว่า signature ของเจ้าตัวดาคิเลยก็ว่าได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในมุมมองของตัวละครดีกว่าว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขาชอบดูในมุมมองของตัวละครมันดูแบบแปลกตาดีนะคะ เห็นป่ะทุกคนเป็นการแทงผ้าโอบิมาจากที่พื้นอะโอมีนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นหรือว่าแทนความหมายที่นี้แปลว่าเข็มขัดนะคะ เป็นพลังการโจมตีของเจ้าตัวนี้ด้วย แบบใช้ผ้าโอบิในการฆ่าคนใช้ผ้าโอบิในการแบบว่าลักพาตัวคนนะคะ ตอนนี้นะคะ พลังการโจมตีอยู่ที่ 2041 นะคะ ถ้าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 33,802 ถือว่าเพิ่มขึ้นมาแบบเท่านึงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเขาอยู่เวลที่ 6 เนาะ ถ้าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจากพลังการโจมตี 33,082 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 45,662 เพิ่มขึ้นมาเยอะอีกแล้วนะคะทุกคน คือแบบเพิ่มเยอะมากเลยอะระยะเวลา cooldown ไม่ลดนะคะ ระยะการโจมตียังเพิ่มขึ้นอีกจาก 29.7 เป็น 23.7 พออัพถึงขั้นนี้นะคะ พลังการโจมตีจะอยู่ที่ 45,662 แล้วก็พออัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 74,364 ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะอีกแล้วนะคะ แบบเยอะเลยทุกคน แล้วก็จะบวกเพิ่มมาคือ Eight Layer Obi Slash นะคะ เหมือนตอนที่ก่อนที่เราจะ EVO นะคะ จะมีบอกว่ามันจะบวกเพิ่มอะไรบ้าง ถือว่าวงค่อนข้างกว้างนะคะ ทุกคน ไม่ได้แบบว่าไก่กาอาราเล่นะคะ ใช้เงินในการอัพไปขั้นต่อไปเนี่ย 10,000 เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วเหมือนแบบว่าใช้ผ้าโอบิหรือเปล่าทำเป็นวงอะแล้วก็แบบฟันฟึบแล้วก็ใช้มนต์อสูรโลหิตนะคะทุกคนเฮ้ยมันดีอะมันจึ้งอะ โอ้แต่ถ้าไปเล่นในด่านที่แบบว่าค่อนข้างมืดก็คืออาจจะตาเสียได้นะคะ ก็แนะนำให้ปิดเอฟเฟกต์เนาะเขาว่ามันเป็นตัวตัดเลือดที่ดีนะคะทุกคนเนี่ย skill เผามันก็คือแบบตัดเลือดได้ดีมาก แต่ถ้าใครที่แบบว่ามีตัวที่เป็น main อยู่แล้ว แล้วก็ดีกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเจ้าตัวนี้ก็ได้นะในความรู้สึกเขาอะก็สามารถใช้ตัวที่มีแทนไปได้เลย แล้วก็เจ้าตัวนี้มันอาจจะหายากด้วยบางทีอะก็เลยแบบไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้นะ นอกจากว่าเราจะชอบเก็บสะสมนะคะพออัพขั้นต่อไปนะคะ พลังการโจมตีจาก 74,364 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 91,265 ระยะเวลา cooldown ไม่ลด แต่ว่าระยะการโจมตียังเพิ่มขึ้นอีกเป็น 34.8 นะคะ ตัวดาคินะคะ อัพได้ทั้งหมดคือ 9 ครั้งเนาะ 9 ครั้งนี้คือแบบสุดๆ แล้ววงของเจ้าตัวดาคินะคะ ทุกคนก็คือกว้างนะคะ ไม่ได้แบบแคบอะไรขนาดนั้นนะคะก็คือเขาไม่รู้นะคะว่าตัวนี้นะคะ ตีกี่ฮิตเนาะเพราะว่าเขาไม่ค่อยสันทัดเรื่องการนับฮิตของตัวละครเท่าไหร่นะคะพอวางเจ้าตัวซากุระไว้นะคะตั้งการโจมตีของเจ้าตัวดาคิเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 100,392 แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะไม่ตีแอร์นะคะทุกคนเวลาทุกคนเอาไปเล่นก็แนะนำเอาตัวตีแอร์ติดไปด้วย อย่างเจ้าตัวเมทัลไนนะคะ ทุกคนเป็นตัวที่ทุกคนต้องมีนะคะ คือแบบดีมาก meta สุดๆใครยังไม่มีก็ไปหามานะคะ ทุกคนสามารถเอาไปลงแบบลงทัวร์นาเมนต์ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะรู้สึกว่ามันดีอ๋อและลืมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถวางได้ทั้งหมด 4 ตัวหรือว่า 4 ครั้งนั่นเอง ตอนนี้เขาก็อยู่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆของเจ้าตัวดาคิกันดีกว่านะคะ สรุปคร่าวๆของเจ้าตัวดาคินะคะ เจ้าตัวดาคินะคะ พลังการโจมตีสูงสุดของเวล 97 เนี่ยจะอยู่ที่ 130,000 เอ้ยไม่ใช่สิ 100,326 มั้งไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าวางเจ้าตัวซากุระเนี่ยไว้ข้างๆด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าเวล 100 เนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นได้ถึง 110,000 เลยนะคะ ถือว่าก็แรงนะ แต่ว่าไม่ได้แรงมากแต่ที่จะไว้คือแบบว่าไวการปั้นโมเดลทุกคน เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวตัดเลือดที่ต้องเล่นกับพี่ชายของนางนะคะ ก็คือกิลทาโร่นั่นเอง ก็คือเจ้าตัวนี้ก็คือยังไงก็ต้องเล่นคู่กันนะคะทุกคน ตัวนี้อยู่ด้วยกัน2ตัวอาจจะเท่ากับ God เลยก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้เนาะ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันไง ตัวเกมอาจจะสร้างมาให้แบบว่ามี connection หรือว่ามีอะไรที่แบบเชื่อมโยงกันเวลาไปเล่นคือแบบโหดสุดๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้า EVO แล้วสามารถตีแอร์ได้ก็เท่ากับ God นะคะ และยิ่งเล่นกับน้องสาวเนี่ยก็คือแบบว่าไร้เทียมทานแน่นอน อาจจะเป็น2ตัวที่เล่นคู่กันแล้วก็อะไรๆก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ยทุกคนคือมันดีมันจึ้งมากๆ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็ถ้าใครเป็นนักสะสมตัวละครที่แบบว่าที่ตัวเองชอบนะคะ ก็แนะนำให้มีเนาะส่วนใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้ตัวอื่นแทนได้เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีตัว limited หรือว่าอะไรต่างๆนานาทุกตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคนถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรืออยากแนะนำตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเขาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน